สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมมาลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับเกม Tower of Fantasy กันนะครับผมสำหรับใครที่จะเป็นสาย รีไอดี เนี่ยควรจะต้องรีบดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่เกมเปิดแล้วเนี่ยคุณจะไม่สามารถ รีไอดี ได้แบบปกติหรือว่าวิธีที่ง่ายแบบนี้อีกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับผมว่าทำไมเราถึงควรที่ต้องรีบลงทะเบียนในตอนนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับการที่เราจะสุ่มการันตีหนึ่งการันตีในเกมนี้เนี่ยเราจะต้องใช้ประมาณ แปดสิบ โล นะครับแต่สำหรับใครก็ตามที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าเพิ่งจะมาสมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยในตู้ถาวรเนี่ยมันจะใช้แค่เพียง สามสิบ โลเท่านั้นในการออกหนึ่งการันตีหรือว่าออกหนึ่ง เอส เอส อาร์ ตรงนี้ นะครับซึ่งการที่เราจะหาไอ้เจ้าลูกแก้วในการสุ่มเนี่ยเราจะต้องทำตามเงื่อนไขที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นอันนี้ นะครับอย่างแรกนะครับผมก็คือให้เราเล่น storyline นะครับผมให้เราเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้รับธนูไฟตรงนี้นะครับผมมันเขียนบอกอยู่นะก็คือเราจะได้รับประมาณหนึ่งเม็ดนะครับผมในการสุ่มนะครับต่อมาเราก็จะต้องสำรวจ map นะครับผมซึ่ง การสำรวจ map เนี่ยก็มีคนทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเราจะต้องสำรวจตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงเนี้ยตามจุดตรงนี้เลยนะครับผมประมาณ สิบเจ็ด จุดนะครับแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะมีเม็ด Gacha ให้เราเนี่ยหนึ่งเม็ดด้วยกันนะครับผมเราก็จะได้ประมาณ สิบเจ็ด เม็ดถ้าเราสำรวจครบตามนี้นะครับแล้วหลังจากที่เราสำรวจครบ สิบเจ็ด จุดแล้วนะครับผมมันจะได้รับไอการสำรวจ map พิเศษนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้รับอีก สอง เม็ดตรงนี้นั่นเอง นะครับ ถ้ารวมๆจากทั้งหมดที่ผมพูดไปนะตะกี้นี้แล้วนะครับผมเราก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ เม็ดในการเปิด Gacha แล้วนะครับอีก สิบ เม็ดเนี่ยเราจะได้รับจากการลงทะเบียนล่วงหน้าก็คือเว็บตรงนี้ นะครับผมเหลือประมาณ แปด วันนะครับ นี่เราก็จะได้รับเม็ดสีทองตรงนี้นะครับผมอีก สิบ เม็ดนะครับเราก็จะได้รับประมาณ สามสิบ เม็ดนะครับผมก็คือ หนึ่ง การันตีสำหรับผู้เล่นใหม่ตรงนี้แล้ว นะครับผมเดี๋ยวเว็บตรงนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ทางด้านล่างนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าจะมาดูไกด์อย่างอื่นก็ได้นะครับผมเว็บตรงนี้เนี่ยมีหมดเลย นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาสอนท่านผู้ชมเนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้กัน นะครับอย่างแรกนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเตรียมเมลเอาไว้นะครับผมจะเป็นเมลไก่เมลของใครก็ได้นะครับผมสมัครไว้นะครับผมแต่แนะนำว่าให้ใช้เมลไก่นะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคุณเอา ไอ ดี ไปขายเนี่ยคุณจะได้ขายได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ อย่างแรกนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาเว็บตรงนี้นะครับผมลิงก์เนี่ยผมทิ้งไว้ทางด้านล่างนะครับผมเข้ามากดลิงก์กันได้นะครับต่อมาให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับผมลงทะเบียนด้วยอีเมลตรงนี้ นะครับอันนี้ผมใช้อีกเมลหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเมลไก่นะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่เมลสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราใส่อีเมลแล้วนะครับให้เราเนี่ยกดรหัสยืนยันตรงนี้นะครับผมกดให้มันส่งไปนะ หลังจากที่มันส่งแล้วนะครับผมก็จะมีอีเมลตรงนี้มานะครับผมส่งมาจากทาง support นะครับให้เราเอาเลขตรงนี้นะครับผม copy ไปเลยนะแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้ นะครับแล้วเราก็กรอก password ของเรานะครับผมที่เป็นรหัสผ่าน ไอ ดี เรานะครับ หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนล็อกอินตรงนี้ไปนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะลงได้สองทางด้วยกันนะครับผมทางแรกก็จะเป็นทางที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับกับอีกทางนึงเนี่ยเราสามารถที่จะลงผ่านหน้าร้านค้าตรงนี้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Apple Google Play Steam หรือว่า Epic ตรงนี้นะครับของผมเนี่ยใช้ Android นะผมก็มากดลงทะเบียนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ของผมลงไปแล้วนะมันก็เลยขึ้นว่ายกเลิกการลงทะเบียน นะครับแต่สำหรับใครที่จะใช้หลายเมลเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้แบบวิธีแรกดีกว่านะครับผมมารับอีเมลตรงนี้ นะครับเดี๋ยววันเปิดเซิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนรีไอดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะสอนตั้งแต่จุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับผมยันจุดที่สิบเจ็ดตรงนี้เลยนะครับผมว่าเรารีกันยังไงเก็บไอเทมตรงไหนหรือว่าเราควรจะต้องเดินตรงไหนก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนอีกรอบหนึ่งในวันเปิดจริงนะครับก็แนะนำนะครับผมว่าให้ลงทะเบียนไปเยอะๆเลยนะครับผมมีกี่อีเมลก็ใส่ไปให้หมดนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้การันตีนะว่าเราจะได้ตัวที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมการที่เราลงทะเบียนไว้เยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้เลือกตัวละครที่เราต้องการจะเล่นได้มากขึ้น นะครับก็คลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังจนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ